Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เข้าสู่อีกแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบถนนหลวงนะครับผม <coughs> เสียงก็จะแบบแหบๆนะทุกคนนะ ผมกลับมาจาก มาจากนาก็ทำไมมันมืดจังวะ ในกล้องคือแบบมืดมากนะทุกคนนะ มันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ายี่สิบนาทีนะทุกคนนะ โอ้ย ก็จะเดินทางไปนานะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี สองนะ อี พี หนึ่งก็ยังไม่ได้ลงนะครับผม แต่ตัดเสร็จแล้วนะทุกคนนะ โอ้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็คือคลิปนี้เหนื่อยมากนะครับผม เดี๋ยวตามรถกันเลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกเดินทางไปนานะทุกคนนะวันนี้ก็เป็นออกเดินทางไปนารอบสองแล้วทุกคนนะเสียงกล้องอย่างลั่นนะทุกคนบิดหน่อยละกัน บิดหน่อยละกัน ทำไมหรอ จะลงทุ่งนาแล้วเนี่ยทำไมหรอ โอ้หนาวมากเลยทุกคน วันนี้ตอนไม่รู้กี่องศานะตอนนี้ นู่นนะฝั่งนู้นเขากำลังยามอยู่นะครับผมนี่นะครับ เป็นวัดป่านะทุกคนนะ ที่ผมบอกไป ว่าผมนึกไม่ออกว่ามันคือเขาเรียกว่าอะไรนะผมจำได้แล้ว ทุกคนดูวิวดูวิวทุกคนดูวิวครับ ดูวิวนะ วิวตีห้านะเนี่ย นี่คือวิวตอนตีห้านะทุกคนนะ ทางไปนานะทุกคนนะเป็นไง เป็นไง สวยไหมทุกคน นี่ก็คือวิวตอนตีห้านะทุกคนนะ ก็สวยแบบใช้ได้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นทุ่งนานะฝั่งนี้ โอ้คือหนาวมากนะทุกคนนะตอนนี้ เหงื่อผมสั่นไปหมดแล้วนะตอนนี้ คือหนาวจริงนะ อันนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวมาอยู่นะทุกคนนะ วันนี้เราก็ ใกล้จะถึงนาแล้วเนาะ มันก็สว่างสว่างกว่าคลิป อี พี ที่แล้วเนาะตอนนี้มันก็ อี พี ที่แล้วก็ถ่ายไปตอนตีสองเนาะอันนี้ก็ ถ่ายตีห้าเนาะมันจะไม่สว่างได้ไง รุ่นนี้ไม่ปลดเกียร์นะครับรุ่นนี้บิดอย่างเดียว โอ้โหถนน นี่นะครับเล้าไก่ ตรงที่เขาเลี้ยงไก่ที่ผมบอกไปในคลิป อี พี ที่แล้วโอเค อี พี นี้นะครับผม อี พี นี้ก็จะเป็นการขี่ไปหยอดน้ำกรดเนาะทุกคนเนาะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เกินไป อี พี ที่แล้วยังไม่ลง อี พี นี้มาถ่ายต่ออีกแล้วนะท่านผู้ชมเอ้ย ยาวๆวันนี้ โอ้ยหนาวโคตรหนาวเลยทุกคนโอเคนะครับก็เลี้ยวเข้ามานะ หนาวโพด โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรามาเดินทางมาถึงนาแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าตากี่เสร็จหรือยังนะทุกคนนะ โอ้ คือแบบ โคตรหนาวนะตอนนี้ ขอดูองศาก่อนนะทุกคน ไม่รู้กี่องศานะ ไปดูกัน โอ้คือแบบ ไม่ไหวเนาะ หนาวมาก นี่นะครับน้ำยางที่มันไหลนะทุกคนนะ นี่ก็ต้นยางนะเห็นแต่สีขาวมันมืด โอ้ โอเคนะครับผม ตาก็ยังกรีดไม่เสร็จนะครับยังกรีดอยู่ตรงนั้นอยู่นะทุกคน เห็นไหมไฟ ตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหม ตรงไฟอะ โอเคตรงนั้นแหละ ตายังกรีดอยู่นะครับอยู่แถวสุดท้ายแล้วเนาะ น่าจะเหนื่อยนะตีกรีดแต่ตีสองอะทุกคนจนตีห้า คือแบบเหนื่อยมากนะเดี๋ยวผมขอตัวเอาน้ำกรดมาหยอดเลยนะครับผม รีบทำรีบกลับไปนอนนะทุกคนนะ อี พี สองนี่ไม่รู้จะได้ลงตอนกี่โมงนะทุกคนนะ โอเค อันนี้ขวดน้ำกรดหมดแล้ว เสียงไก่ยังขันอยู่เลยนะทุกคนนะ โอเคน้ำกรด โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินเราก็จะเดินหยอดน้ำกรดเนาะ เนี่ยมันไหลแม่นไม่มากเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ขวดน้ำกรดนะทุกคนเป็นน้ำอย่างเดียว ผมขอเอาไฟใส่หัวกันแล้วกันนะ โอเคนะครับ อืม ว่าแต่พูดโอเคไก่ก็ขันเลยเนาะ very good โอเคขอตัวหยอดน้ำกรด เราก็จะหยอดน้ำกรดลงไปเลยนะทุกคนนะ ไม่ผสมยังวะ แป๊บนึงทำไมมันเป็นน้ำสีขาวแป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อ ผสมแล้วผสมแล้ว หยอดลงไปนะครับผม โอเคหยอดลงไปเลย พอหยอดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมขอตั้งน้ำกรด พออีกมือหนึ่งผมถือกล้องไม่ใช่เลยหรอก อีก เสร็จแล้วผมเราก็อีกใช้อีกมือหนึ่งคนนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ทำไปเรื่อยๆให้ครบทุกต้นนะครับ นะทุกคนเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวแบบไปหยอดน้ำกรดให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Suya.